นะโมตัสสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะอะอุ ขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจรข่าว เดินทางรถเลพเนจรครับ มาตามอัตยภาพ วิเคราะห์วิจารณ์ข่าวประเด็นดังของสังคม นักบุญพเนจรจะเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ เรื่องราวดีๆครับ เรื่องราว สะท้อนสังคม อุทาหรณ์สังคม และป้องกันภัยในสังคมครับ เอาเป็นว่า ก็จะเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับผม ครับ ก็ประเด็นดังที่เป็นข่าวก็กองทัพเรือครับผม ก็เป็นข่าวฉาว หลายข่าว กับประเด็นที่ มีนายทหารเรือครับ เอาเป็นว่า ก็เป็นคนของกองทัพครับก็ปฏิเสธไม่ได้ ครับ จากที่เป็นข่าวที่สัตหีบ จังหวัดชลบุรี ก็ข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ ที่สภ.ภูตาหลวงนะครับจังหวัดชลบุรี ครับก็เป็น แหล่งใหญ่ของการอาศัยอยู่ของกองทัพเรือครับผม ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ข่าวครับ ก็ มีการเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจสภ.ภูตาหลวงนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับผู้เสียหาย 23 รายนะครับ เข้าแจ้งความว่ามีการติดตั้งกล้องนะครับแอบถ่ายในโรงพยาบาลเป็นห้องน้ำของโรงพยาบาลนะครับผม ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องเข้าใจด้วยครับว่า มันจะไม่เป็นข่าวดัง ถ้าไม่ใช่เป็นคนของกองทัพเรือครับ จากเหตุการณ์นี้จากไทม์ไลน์ข่าวก็คือ พนักงานนะครับ ที่ดูแลสายไฟเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ ที่ชลบุรีก็เข้าไปตรวจ เช็คสายไฟนะครับในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ไล่สายไฟไปที่ห้องน้ำของโรงพยาบาลนะครับ ปรากฏว่า มันมี นะครับ สายไฟแปลกๆสายไฟหนึ่งที่ติดตั้งอยู่ใน ทางเข้าไปห้องน้ำของโรงพยาบาลนะครับ ก็พนักงาน เช็คระบบสายไฟก็เข้าไปเช็คดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามันไม่ใช่สายไฟครับ มันเป็นตัว เป็นสายของกล้องวงจรปิดนะครับ ทีนี้ กล้องเนี่ย คือ ทางพนักงานตรวจสายไฟเนี่ย เช็คเข้าไปแล้วก็ไล่สายไปถึงนะครับก็กลายเป็นว่าไปเป็น ตู้คอมนะครับของห้องคอมพิวเตอร์ ครับห้องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ก็ห้องนี้ชัดเจนครับ เป็นห้องของ กองทัพเรือนะครับเป็นห้องของกองทัพเรือโดยมี นาวาตรีคนหนึ่งนะครับดูแลอยู่ ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ก็ทางพนักงานเนี่ยก็ได้เข้าไป คือร้องนะครับ แจ้งกับทาง หน่วยงานของโรงพยาบาลปรากฏว่าเช็คไปเช็คมานะครับ นาวาตรีนี้สังกัดอยู่ในของกองทัพเรือครับผมหน่วยสารสนเทศ หรือหน่วยแพทย์นะครับ หน่วยงานแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับทางโรงพยาบาลนะครับปรากฏว่า ทางกองทัพเนี่ย ก็ เข้าไปนะครับ เข้าไปสืบสวนสอบสวนด้วยนะครับ และทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็เข้าไปล็อกตัวนาวาตรีคนนี้นะครับ เอาเป็นว่า ก็เอามาสืบสวนสอบสวนนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่าเป็นความจริงครับจากการสืบสวนสอบสวน ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ได้ไล่ไทม์ไลน์นะครับ ของนาวาตรีคนนี้ได้ติดตั้งกล้องแอบถ่ายเนี่ยในห้องน้ำเนี่ย คือเอาเป็นว่าการติดตั้งกล้องเนี่ย มันก็มีหลายวิธีครับ แต่นาวาตรีคนนี้นะครับ นายทหารสัญญาบัตรผู้นี้นะครับ ก็ไปติดตั้งกล้องตั้งแต่ปี58ครับผมก็มีคลิปทั้งหมดเนี่ยพันกว่าคลิป ถามว่าคลิปพันกว่าคลิปเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย คือมันเป็นคลิป ที่ มันมีผู้เสียหายเข้า ร้องทุกข์เนี่ยประมาณ23 คนนะครับ23 คนที่ปรากฏอยู่นะครับแล้วทั้งหมด23 คนเนี่ย ก็มี คือ ต่ำกว่า15นี่คนหนึ่งนะครับต่ำกว่า15โดยเฉพาะบางคลิปเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยกลัวว่ามันจะไปว่อนในโลกออนไลน์นะครับ ไปว่อนยังไงครับก็คือมันตั้งแต่ปี58คือนาวาตรีคนนี้ เอา คือแอบติดตั้งกล้องเนี่ยเอาคลิปไปขายหรือเปล่านะครับติดตั้งกล้องในห้องน้ำโรงพยาบาลเนี่ยเอาคลิปไปขายหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีในส่วนที่ ห้องน้ำเนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับจากไทม์ไลน์ข่าวนะครับผมห้องน้ำเนี่ยมันจะมีห้องน้ำผู้ชายนะครับห้องน้ำผู้ชายก็คือเขาติดตั้งกล้องไว้ที่ห้องน้ำผู้ชายแหละครับ คือห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยเขาจะปิดตอนกลางคืนแล้วก็จะมีการมาอาบน้ำที่ห้องน้ำผู้ชายเพราะว่ามันมีห้องอาบน้ำนะครับเอาเป็นว่าผู้เสียหายก็มีพนักงานในโรงพยาบาลและก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ครับ ก็มี ผู้หญิงต่ำกว่า15เนี่ยเป็นผู้เสียหายด้วยมันก็เกิดคดีความขึ้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ คือเขาเป็นคนของกองทัพครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประสานงานนะครับไปที่กองทัพเรือ กองทัพเรือ ก็ทางผบ.กองทัพเรือนะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับว่าคือหนึ่งรู้สึก เสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าคือกองทัพเนี่ยอย่างว่าการเป็นทหารต้องมีวินัยแล้วก็มีกฎระเบียบนะครับผมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกตรงๆครับว่าการมีระเบียบวินัยของทหารเนี่ย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแหละครับคือมันไม่เกี่ยวกับกองทัพนะครับตัวเนี้ยมันเป็นส่วนตัวบุคคล ที่เกิดขึ้นเนี่ยกองทัพก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบเพราะว่า มันเป็น คือต้องเข้าใจครับว่าเป็นคนของกองทัพครับก็คืออยู่ในสังกัดของกองทัพเรือแหละครับแต่อยู่ใน หน่วย สารสนเทศเทคโนโลยีนะครับ และเป็นหน่วยแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับทางโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ ต้องบอกตรงๆครับว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นเฉพาะส่วนบุคคลนะครับส่วนนาวาตรีคนนี้ก็โดนข้อหาไปนะครับทั้งหมด3ข้อหา แต่ที่หนักที่สุดก็คือ เกี่ยวกับวินัยร้ายแรงนะครับของกองทัพ ที่เกิดขึ้นเอาเป็นว่าทัพเรือเนี่ยจะทำยังไงกับ นาวาตรีคนนี้ก็ต้องเรียกเข้าไปนะครับเรียกเข้าไปเกี่ยวกับระเบียบวินัยของกองทัพ นะครับ โดยจะต้องทำลงวินัยแล้วก็คือสืบสวนสอบสวน แจ้งข้อกล่าวหาอะไรประมาณนี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อกล่าวหาตามข้อเท็จจริงนะครับแต่สืบสวนสอบสวนทางโรงพักภูตาหลวงเนี่ยก็บอกมาออกชัดเจนนะครับในไทม์ไลน์ข่าวว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องจริงและก็เกิดขึ้นจริงครับผม และทีเนี้ยจากเหตุการณ์นี้ต้องบอกตรงๆครับว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ทางผู้เสียหายเนี่ย คือ คลิปเนี่ยมันโดนบันทึกไว้ตั้งแต่ปี58ก็ทั้งหมด6ปีแล้วครับ6ปีเนี่ยทางผู้เสียหายเนี่ยทั้งหมด23คนก็กลัวคลิปจะไปว่อนอยู่ในโลกออนไลน์อะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้ามีการถ่ายคลิปเป็นพันๆคลิปเนี่ยผมก็ใจได้นะครับว่าคือต้องมีการเอาไปขายในโลกออนไลน์ครับเอาไปขายเพื่อสร้างรายได้หรืออะไรต่างๆและในที่ไทม์ไลน์ข่าวครับ นาวาตรีคนนี้ก็เข้ามาเช็คกล้องเช็คกล้องใน ห้องน้ำนั่นแหละครับก็เช็คไปเช็คมาว่ากล้องติดตั้งดีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าประมาณนี้คือทีนี้ จากไทม์ไลน์ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า กองทัพเองก็ออกมาแถลงข่าวความรับผิดชอบไปแล้วนะครับ กองทัพคือเพราะว่า ทัพเรือเนี่ยมีข่าวเช้าเนี่ย ก็มีหลายข่าวครับตั้งแต่มีการ คือไปพูด เรื่องจะมีไอ การเกิดเหตุระเบิดที่สนามบินหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มันก็จะมีคลิปที่ไปเมากลาง ก็เป็นระดับไอ้นาวาครับไปเมากลางอะไรประมาณนี้นะครับ คือเอาเป็นว่าต้องเข้าใจด้วยครับว่ามันเป็นส่วนบุคคลนะครับไม่เกี่ยวกับกองทัพเรือแต่กองทัพเรือก็ออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้วินัยของทหารเนี่ยมันต้องเคร่งครัดเรื่องพวกนี้ครับวินัยทหารนี่ก็ต้องเคร่งครัดมากเกี่ยวกับ เรื่องราวที่ว่อนอยู่ในโลกโซเชียลครับ ทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้อง มองดูจากเหตุผลความเป็นจริงว่าการผิดระเบียบวินัยทหารเนี่ยก็ต้องโดนลงโทษครับ ก็ต้องโดนลงโทษแต่ถ้าวินัยร้ายแรงก็ต้องออกจากราชการไปนะครับ แต่คลิปไปว่อนเนี่ยคือต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า ติดตั้งกล้องตั้งแต่ปี58นะครับติดตั้งกล้อง แล้วทีนี้ตัวเขาเองเนี่ย เป็นนายทหารสัญญาบัตรน่าจะเป็นหัวหน้าคุมแผนกที่นั่นนะครับสารสนเทศในโรงพยาบาลนะครับเกี่ยวกับหน่วยแพทย์อะไรประมาณนี้นะครับส่วน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันเป็น ว่อนในโลกโซเชียลของทหารนะครับโดยเฉพาะกองทัพเรือเนี่ย ตั้งแต่เมากลางนะครับแล้วก็ บอกว่าจะ คือ เบ่งนะครับ มีเหตุระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราก็ต้องมองมุมความเป็นจริงแหละครับว่าในสังคมเนี่ยมันก็มีบุคคลประเภทนี้อยู่ แต่ก็ให้เราควรพึงระวังตัวครับผม เราก็ต้องเช็คนะครับแต่คือในโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นสถานที่อย่างห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสถานที่เปิดอยู่แล้วแต่ทีนี้สถานที่เปิดตรงนี้นะครับ มัน โดนดูแลโดยใคร แล้วก็เราต้องดูให้ละเอียดนะครับ ถ้าช่างไม่ไปเช็คสายไฟในโรงพยาบาลที่สัตหีบนะครับ ที่ชลบุรีเนี่ยก็อาจจะไม่เจอกล้อง บันทึก ตั้ง6 ปีนะครับแล้วไม่เจอคือไม่มีใครเจอถ้าช่างไม่เช็คสายไฟก็เป็นดวงแล้วครับก็ดวงคือมันจะมีเหตุเกิด แล้วก็มันจะ คือเขาเรียกว่า กรรมก็ตามแล้วครับกรรมตามทันไอ้ตัวเนี้ยก็ต้องบอกตรงๆว่า ก่อเหตุ เหตุเกิดก็เป็นกรรม คือพอมีกรรม ก็ต้องมีการกระทำครับผมครับก็กองทัพเรือก็ออกมารับผิดชอบนะครับ ขอโทษกับสังคมนะครับผมเพราะว่าเป็นคนในกองทัพแล้วก็ทีนี้ จากการสืบสวนสอบสวนก็โดนตั้งไป3ข้อหานะครับผมและข้อหานี่หนักที่สุดก็คือ ข้อหาพิจารณาวินัยร้ายแรงนะครับแล้วก็แต่ละกรรมแต่ละบทบาทเนี่ยคือทางเจ้าที่ตำรวจเจ้าของคดีก็บอกว่า คือ มันมีหลายคลิปมีเป็นพันๆคลิป แล้วก็ ผู้เสียหาย 23 คนเนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับว่า ก็ต่างกรรมต่างวาระกันก็โดนหลายข้อหาจะโดนดำเนินคดีอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็โดนดำเนินคดี เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะครับเอาออกสู่โลกออนไลน์หรือเปล่าหากไปตรวจสอบว่ามีคลิปนั้นเกิดขึ้นจริงนะครับ ในโลกออนไลน์ก็ หนักครับ ทหารผู้นี้หนัก เป็นระดับนาวาตรีด้วยโอ้โหนาวาตรีนี่ก็ คือนาวาตรีเนี่ยก็ถือว่ายศสูงนะครับ นะครับ ครับ คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับ สังคมเราก็พึงระวังตัวและก็ดูแลตัวเองครับ จากเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสังคม ก็ต้องขอบคุณโซเชียลครับ ที่ได้มีโซเชียลเข้ามาช่วยคลิปอะไรที่พอถ่ายได้ถ้าเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญก็เอามาลงและเป็นพยานหลักฐานเพื่อ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปรับทราบเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ครับ ก็เอาเป็นว่า ดูแลกันไปครับ กับสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงมากแล้วก็สังคมที่มีเหตุการณ์ที่เราต้องพึงระวังตัวครับ ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญพเนจรข่าวด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับนะโมพุทธายะสัสสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ